เล่นเรียนรู้ไร้พรมแดน Print and Play Award by TK Park แล้วก็ผ่านไปแล้ว 1 เดือนนะครับ ในการพัฒนาบอร์ดเกมภายใต้โครงการประกวดบอร์ดเกม Print and Play เล่นเรียนรู้ไร้พรมแดนที่เกิดจากพวกเรา TK Park และบรรดาพันธมิตรในแวดวงบอร์ดเกมของประเทศไทยนะครับ ในที่สุดแล้วก็มีทีมที่ผ่านการประกวดมาทั้งหมด 9 ทีม แล้วก็ได้พัฒนาเกมครับกันจนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา เดี๋ยวเราไปดูว่ามีเกมอะไรกันบ้าง ประเดิมทีมแรกเลยกับทีม Burn the Midnight Oil กับเกมที่ชื่อว่า First Aid ครับ เกมเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลที่ใช้ความไวในการตอบคำถาม แต่แน่ใจหรือว่าความรู้ที่คุณมีนั้นถูกต้องแล้ว ถ้าอยากจะรู้ก็ต้องมาลองเล่นกันแล้วล่ะ แล้วทีมถัดไปนะครับที่มีชื่อทีมกับชื่อเกมเนี่ยใช้ชื่อเดียวกันเลยก็คือชื่ออย่าอยู่อย่างเหยียด ที่แน่นอนว่าเกมพวกเขานะครับก็ต้องหนีไม่พ้นกับเรื่องเข้าใจเรื่องเหยียดเหยียดทั้งหลายในสังคมไทยนะครับ ใครที่สนใจไปลองเล่นกันดูในงานได้เลย ทีมที่ 3 นะครับ แค่ชื่อทีมนี่ผมก็ให้เต็ม 10 แล้วครับ กับทีมแพ้เป็นพระชนะเป็นไหม ที่จะพาทุกคนนะครับได้นำเหล่าตัวละครในวรรณคดีไทย มาทำสงครามต่อสู้กันในเกมที่ชื่อว่า Fiction War ครับ และทีมต่อไปนะครับกับทีมเด็กก่อบอร์ด เกมที่จะมาลองสถานการณ์ให้คุณได้ขายของครับขายยังไงให้ปังปุริเย่ไม่ใช่ปังปีนาศนะครับ ก็ต้องมาลองกันในเกมนั่นแหละครับ ทีมต่อไปนี่ชื่อทีมทำผมหิวเลยกับทีม PJ ขนมจีนนะครับ ที่มาพร้อมกับเกม Battle Royale นะครับ เป็นเกมจัดสรรทรัพยากรเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆ ในร่างกายมนุษย์นะครับ แค่กระดานก็ดูน่าเล่นแล้วใช่ไหมล่ะ กับทีมต่อไปครับ The First BP ที่มาพร้อมกับเกม Bully Alarm แน่นอนเนื้อหาก็ต้องเกี่ยวกับการบูลลี่ในสังคมปัจจุบันครับ มาเรียนรู้กันและเราจะป้องกันการกลั่นแกล้งแบบนี้ได้อย่างไร ทีมต่อไปกับทีม Trade War นะครับที่ส่งเกมชื่อเดียวกันกับทีมมาเลย เป็นเรื่องของการค้าขายแลกเปลี่ยนเงินตราเศรษฐกิจที่พวกเขาอยากพาไปให้คุณเข้าใจครับถึงเรื่องราวของกลไกราคานั่นเอง และทีมต่อไปนะครับกับทีมเด็กอยู่ทางขวา เฮ้ย ทีม Children Right นะครับ ที่ว่ากันด้วยสิทธิของเด็กนะครับ ให้เห็นว่าเด็กเองก็มีสิทธิ์เหมือนกัน เพียงแค่คุณเข้ามาเล่นคุณก็จะเข้าใจถึงสิทธิได้มากขึ้นแล้วครับ และทีมสุดท้ายของเรานะครับกับทีม Cam Bios ที่มาพร้อมกับเกมที่ตั้งเป้าในการพัฒนาทักษะด้านความจำการสื่อสารให้กับเด็กและครอบครัวครับ ผ่านบอร์ดเกม Cooperative ที่ทุกคนต้องมาเล่นร่วมมือกันนั่นเอง และนี่คือทั้ง 9 เกมที่ผ่านเข้ารอบมานะครับ ซึ่งเราจะเปิดให้ทุกคนได้ลอง play test กัน ในงาน Print and Play Award วันที่ 12-13 กันยายน ณ คราฟท์สตูดิโอ ชั้น 5 CentralwOrld มาลองดูกันว่าผลงานการออกแบบบอร์ดเกมของเด็กรุ่นใหม่จะเป็นอย่างไรบ้าง แล้วเจอกัน